สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of พี่ล่ำนะครับ วิถีพี่ล่ำนะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาตอบนะครับคำถามเนาะที่มีเพื่อนๆนะครับ น้องๆนะถามผมเข้ามานะครับ เอาสักสองคำถามก่อนแล้วกันนะครับ พอดีถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยตอบแล้วกันนะครับ ทยอย ทำมันคลิปตอบให้ก็แล้วกันนะครับ เพราะบางครั้งแล้วบาง คำถามอ่ะมันต้องใช้คำตอบในการอธิบายเยอะเนาะเราพิมพ์ไม่ไหวแน่นอนครับ ผมก็จะมาทำคลิปตอบแล้วกันนะครับผม อย่างน้องนะครับ คนแรกนะครับถามผมเข้ามาว่า แม่ไก่อะครับที่แก่แล้วอ่ะมีอายุ แล้วจะยังคงจ่ายลูกเก่งอยู่ไหม ไอข้อนี้นะเดี๋ยวผมจะตอบจากประสบการณ์ผมเลยนะครับ ผมเคยมีแม่ไก่อยู่ตัวหนึ่งนะครับเคยมีแม่ไก่อยู่ตัวหนึ่ง อายุผมว่าน่า จะแบบ เยอะเยอะ ค่อนข้างเยอะเยอะเลยแหละ ผมว่าราวๆประมาณสัก16-17 ปีแม่ไก่ตัวนี้ครับผมว่าน่าจะเยอะสุดในชีวิตผมแล้วตัวเนี้ยคือตั้งแต่ผมเด็กอะจนผมวัยรุ่นนะไอตัวเนี้ย จนเอาง่ายๆตั้งแต่ผมเด็กยันผมเป็นหนุ่มอะมันอยู่ถึงขนาดนั้นอะเนี่ยถ้าสังเกตดีๆตรงระหว่างคิ้วผมตรงดั้งเนี่ยจะมีรอยแผลเป็นอยู่รอยนึง เนี่ยแหละผมโดนแม่ไก่ตัวเนี้ย ฝากความทรงจำไว้ให้ผมนะเนี่ยตรงเนี้ยแม่ไก่ตัวที่ผมว่าเนี่ยตัวอายุยืนของผมเนี่ยแทงนะครับเขาอยู่แก่จนมีเดือยนะแล้วแทงเข้าตรงนี้ผมพอดีผมไปจับลูกไก่เขาแล้วเขาตีผมเอา โดดแทงผมเลือดพุ่งเลยนะครับแต่ตรงข้างเกือบโดนลูกตาครับ ผมจะบอกอย่างนี้จากประสบการณ์ผมนะแม่ไก่นะครับอายุเยอะเนาะจ่ายลูกยังคงเก่งอยู่ไหมสำหรับผมนะเหมือนเดิมเลยครับจ่ายลูกดีนะอีกตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะทับไปจนถึงอายุ 12-13 ปีเลยนะแล้วลูกเขาก็ยังออกมาคงเดิมครับก็แข้งดีตีเจ็บเหมือนเดิมเนาะ แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นมาระหว่างแม่ไก่อายุเยอะเนาะ เท่าที่เรียกว่าเท่าที่เห็นเลยนะครับ อย่างแรกนะพอแม่ไก่เริ่มอายุเยอะนะครับเขาจะสูญเสียแคลเซียมนะครับในร่างกายเขาเพราะเขาไข่มาหลายรุ่นนึกออกไหมครับปีหนึ่งอย่างน้อยก็ต้อง 4-5 หนน่ะ แล้วโอ้โหแล้วทีนี้10 กว่าปีอะเพื่อนๆนึกออกไหมครับ ไข่ออกมาไม่รู้กี่สิบชุดเลยนะครับทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียมไข่ชุดหลังๆอ่ะปีหลังๆนะครับไข่เขาเปลือกไข่จะบางเลยนะครับ ไม่ใช่ออกมาเป็นไข่นิ่มนะเป็นไข่แข็งนี่แหละแต่เปลือกอ่ะ ค่อนข้างบางถึงให้กินหัวอาหารที่มีแคลเซียมยังไงนะครับอาหารหมาอาหารอะไรเราก็บำรุงเขาอ่ะเพราะว่ามันเป็นแม่แก่ไงมันอยู่มานานแล้วก็รักมันแหละถึงมันจะแทงจมูกแล้วก็ตามนะครับ ให้กินยังไงก็ตามนะครับไข่เปลือกไข่ก็เปราะนะครับเพราะร่างกายเขาสูญเสียแคลเซียมมาระยะเวลามันนานอ่ะ คือโอ้โหมันนานเป็น10 กว่าปีอะเพื่อนๆไอ้ข้อนี้มันเลยทำให้ ไข่เขาเวลาขึ้นกกบางทีก็แตกคารังเยอะเลยบางทีเขาแค่ขึ้นไปเหยียบอะแล้วตัวก็โตได้ไงไก่สมัยก่อนมันไม่ได้แม่ไก่มันไม่ได้เดี๋ยวเหมือนสมัยนี้นะครับที่มา2 โล โล 8 2 โล 1 2 โล 2ไม่ใช่นะแม่ไก่สมัยก่อน3 โลกว่านะครับตอนผมเด็กอ่ะ เหยียบแตกบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือเนี่ยแหละเรื่องการสูญเสียแคลเซียมแล้วกัน ก็คือเปลือกไข่บางนะครับ ไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยหนึ่งอย่างนะครับ ที่มันจะเป็นนะกับแม่แก่ สองก็จะเป็นในเรื่องของลูกไก่นะครับ เวลาฟักออกมานะครับ ออกมาแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงครับ ไม่แข็งแรงคือเลี้ยงค่อนข้างยากนะครับป่วยง่ายนะครับ คอยจะป่วยง่ายนะครับ แล้วก็บางครั้งทำวัคซีนให้แล้วอย่างเงี้ย ลูกไก่เขาก็แพ้วัคซีนนะครับ ก็มีตายเหมือนกันนะครับก็คือเลี้ยงลูกไก่ยากนั่นเองอ่ะเลี้ยงให้โตยากนะครับ แม่แก่เนี่ย สามนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของถ้าเกิดโตขึ้นมานะครับ โตขึ้นมาเป็นไก่หนุ่มไก่สาวขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นในเรื่องของ หนัง ผิวหนังเขาเนี่ยครับ ผิวหนังไม่ว่าตั้งแต่ทั้งตัวเขาทั้งร่างกายเขานะครับ ผิวหนังเนี่ยมันจะเปื่อยยุ่ยง่ายเพื่อนๆผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเพราะสาเหตุอะไรนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ว่าไม่ใช่แต่แม่แก่พ่อแก่ๆนะครับ ที่ทับลูกอ่ะลูกมาหนังก็จะไม่ค่อยดี อันนี้จากประสบการณ์ผมเลยก็คือไก่หนังจะไม่ค่อยทนนะครับ เวลาโดนตีโดนอะไรไปปุ๊บแตกง่ายเห่อง่ายมากนะครับ แผลนี่บางทีโดนไม่เท่าไหร่หรอกโอ้โหแต่แผลนำแข้งไปเยอะเลยอ่ะนึกออกไหมเขาตีมาไม่กี่แข้งเราแต่แผลเรานี่โอ้โหบวกเพิ่มแข้งให้เขาไปอีกอ่ะ ครับหนังจะไม่ดีเลยนะครับ น้ำขนก็จะไม่ดี ขนก็จะไม่เงาไม่สวยนะครับ ลูกเขามาชุดหลังๆอ่ะขนฟูบ้าง ก็คือมีผลหมดเลยครับทั้งร่างกายทั้งผิวหนังทั้ง เส้นขนนะครับ คืออายุมากๆเข้าไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะมีเขาเรียกว่าไงมีปัญหาหลายๆเรื่องนะครับหลายๆเรื่องเลยลูกกงลูกไก่นี่เลี้ยงยากนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ถามว่าน้องก็ถามมาว่าแล้วมันจะมีผลต่อความเก่งไหมอย่างที่ผมบอกนะไอ้แม่แก่ผมตัวเนี้ยผมทับมาชุดสุดท้ายก็ราวๆ12-13 ปีอ่ะลูกก็ยังแข้งดีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือมันเป็น จากประสบการณ์ผมเนาะสำหรับท่านอื่นนะมันมีผลกับการตีไม่ตียังไงผมอันนี้ผมไม่ทราบไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมก็คือแข้งดีเหมือนเดิมครับก็ตีปกติเหมือนเดิมของเขาอ่ะเหมือนรุ่นชุดพี่ๆเขาอะแหละเพียงแต่อย่างที่ผมบอกอ่ะมันเลี้ยงยากโตยากแล้วแผลมันจะเห่อง่ายผิวหนังไม่ดีครับอะไรทำนองนี้นะไอ้แม่แก่เนี่ยจะประมาณนี้ครับคร่าวๆนะจากประสบการณ์ผมนะครับ แล้วนะครับอีกหนึ่งคำถามเนาะ มีน้องๆถามผมเข้ามานะครับว่ามีวิธีการนะครับ คัดเลือกแม่พันธุ์หรือแม่ไก่ยังไงเนาะ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกเป็นคร่าวๆนะพื้นฐานไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการคัด แม่พันธุ์แม่ไก่นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เราก็อย่างที่เรารู้กันทั่วไปแล้วแหละเราก็ต้องหาที่มันเหล่ากอเก่งๆอ่ะ เลือกจากความเก่งของเหล่ากอก่อนครับ เหล่ากอดีเป็นไก่เก่งนะครับ จะเป็นไก่สายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะ เฟ้นหามานะครับเลือกที่เหล่ากอนะครับดูเหล่ากอก่อนดู ว่า ไม่จำเป็นนะจะเป็นซุ้มใหญ่หรือซุ้มเล็กนะครับ ซุ้มใหญ่ก็คือมันการันตีหลายอย่างอยู่แล้วแหละแต่ถ้าซุ้มเล็กอ่ะ มันก็มีบางซุ้มไง ที่เขาเป็นซุ้มเล็กจริงนะครับเพื่อนๆแต่ บางทีเป็นวัยรุ่นทำอ่ะเคยได้ยินไหมที่เขาบอกอะไรนะ ซุ้มเล็กๆวัยรุ่นทำอะไรทำนองนี้บางซุ้มนะครับเขาเป็นวัยรุ่นจริงแต่สายตาการคัดไก่เขาเยี่ยมนะครับผมเคยเจอนะเป็นเด็กรุ่นวัยรุ่นเงี้ยคัดไก่กันดีมากเลยนะครับสมัยนี้ คัดไก่ไปเล่นกันแต่ละตัวนี่ถือว่า เขาค่อนข้างเขาเรียกว่าเก่งอ่ะเดี๋ยวนี้ดูถูกไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ก็คืออย่างแรกก็คือ ให้ดูนะครับเหล่ากอนะครับเป็นเหล่ากอที่ เก่งดีเนาะแล้วก็มีผลงานนะครับให้เราเห็นชัดเจนอ่ะให้มันประจักษ์ว่าเราควรจะเอาแม่ไก่จากที่นี่เข้ามาทำเป็นแม่พันธุ์เรานะครับต้องดูตรงจุดนี้ บางทีอาจจะไม่ได้ซื้อหาก็ได้อาจจะเป็นคนเอาพรรคพวกเอามาให้เราผสมก็ได้เราก็ต้องดูก่อนว่าเหล่ากอเขาดีไหมอะไรไหมเพราะว่าบางทีถ้า เราได้ของไม่ดีมาแล้วมันผสมครับมันจะเสียเวลานะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราเลือกอ่ะเราก็เลือกนะครับเลือกแม่ไก่ที่ค่อนข้าง กระดูกโครงสร้างดีนะครับสวยนะครับกระดูกโครงสร้างดีนะครับ สวยนะ เป็นแม่ไก่ที่ เรียกว่ายังไง สวยนะครับปีกใหญ่นะครับเป็นแม่ไก่ที่ ปีกใหญ่ไหล่กว้างทำนองนี้นะครับโครงสร้างดีนะครับดูความสมส่วนของเขานะครับช่วงตัวนะครับจับเป็นยังไงนะครับ ก็เราคัดเหมือนตัวผู้เลยนะครับจับเขายืนดูนะครับดูช่วงแข้งช่วงขาช่วงคอให้มันมีความ balance กันให้มันมีความแบบสมส่วนนึกออกไหมครับเพื่อนๆเพราะว่าแม่ไก่เนี่ย เวลาเราผสมไปแล้วเราก็อยากได้ลูกไก่นะครับหรือไก่หนุ่มอ่ะที่จะเอาไปตีอ่ะ ให้มันค่อนข้างมีความสมส่วนนึกออกไหมไก่บางตัวเราผสมมาบางทีคอมันยาวไปนึกออกไหมครับบางทีขาสั้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สมส่วนไงฉะนั้นแล้วเวลาเราจะเลือกแม่ไก่นะครับเราก็เลือกที่รูปร่างโครงสร้างดีนะครับ ส่วนสีสันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับประมาณนี้ก็จะคร่าวๆก่อนประมาณนี้นะครับผมในการเลือกแม่ไก่ทำพันธุ์นะครับผม โอเคครับแล้วถ้าหากนะครับเพื่อนๆนะครับ เกิดข้อสงสัยนะครับมีคำถามเนาะก็สามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ผมได้เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะตามตอบให้เลยนะครับ ทุกคำถามนะครับเผอิญว่าบางทีคำถามมาเยอะไงเพื่อนๆทุกท่านก็ฝากไว้หน่อยนะครับว่าใจเย็นนิดนึงนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับผม ใจเย็นนิดนึงนะว่า ทำไมผมถึงยังไม่ตอบถึงอะไรยังไม่ได้ตอบให้อะไรทำนองนี้เนาะก็อยากให้เพื่อนๆใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าถามกันมาเยอะนะครับผมก็พยายามจะรีบตอบให้ทุกท่านนะครับผม ยังไงนะครับมาถึงตอนนี้ผมก็ฝากช่องหน่อยแล้วกันนะครับผม Way of พี่ล่ำนะครับวิถีพี่ล่ำนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเนาะยังไงผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ